ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหาวันคล้ายวันพระบรม
มาแล้วนะครับ รถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 26 นะครับ ต้นทางหนองคายปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ช้า3 นาทีกำลังจะผ่าน จุดตัดบ้านขาวนะครับ ไปดูขบวนได้เลยนะครับ
ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาสร้างคุณค่าให้ชีวิตและยังเป็นคนดีและน้อมนำมีคำสอนของสิทธิพระบุตร สมเด็จชีวิตประจำวันโดยพิธีเจริญพระพุทธมนต์จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันที่ 28 ของเดือนตลอดทั้งปีมหามงคล 2567 ซึ่งในครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 ที่วัดพระบาทน้ำมูลวรวิหาร
นี่นะครับ ขบวน 26 นะครับ วันนี้
ฐานะชัยกรม
จะได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวนมารอดูได้เลยนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมนำเสนอเอกสารชุดไทยพระราชนิยม
วันนี้จะเป็นขบวนสุดท้ายที่ผมถ่ายนะครับ
ให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
วันนี้ง่วงมากเลยนะครับ
ก่อนส่งข้อมูลให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติในเดือนมีนาคมนี้
นอนแล้ว นอนรอยืนรอก็แล้ว นะครับ จบขบวนนี้ก็จะไปนอนนะครับผม ขบวนสุดท้ายขบวน 26 ครับผม
นายสมศักดิ์ พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
วันนี้ช้า 3 นาทีนะครับกำลังจะผ่านจุดตัดบ้านขาว
จากการที่นายกรัฐมนตรี
มาดูขบวนได้เลยนะครับ
สั่งการให้กระทรวงวัฒนธรรมเร่งรัดการจัดทำชุดไทยพระราชนิยมเสนอขึ้นทะเบียนรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อองค์กรเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนั้นล่าสุดการจัดทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบก่อนและส่งข้อมูลต่อยูเนสโกให้ทันภายในเดือนมีนาคมนี้
นะครับ จะได้ QSY หมายเลขอะไรมาดูได้เลยนะครับ เปล่งไฟมาแล้วนะครับ รู้นะครับวันนี้จะได้ QSY
เพื่อให้ความ
หมายเลขอะไรนะครับ
ดำเนินตามลำดับด้านนายโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกล่าวว่าชุดไทยพระราชนิยมเป็นเครื่องแต่งกาย
แล้วนะครับขบวน26นะครับ วันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น QSY 5248นะครับผม เห็นเป็น48นะครับหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ อ๋อเมื่อกี้มองไม่ทันนะครับ แต่พอจะมั่นใจอยู่ครับว่าเป็น48นะครับ ดูสลิงขึ้นนะครับ จะถ่ายคลิปแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณค่ะ